อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปวิดีโออย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะทุกคนค่ะ อาจจะมาแปลกๆนะ ตอนนี้ก็คือขวัญอยู่ข้างนอกบ้านนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ สามีชวนมากิน กุลฟาฟาลูดา มากินไอศครีมที่มันอยู่ในอะไรนะ ที่มันเหมือนเส้นขนมจีนนะ เหมือนเส้นลอดช่องนั่นแหละเหมือนเส้นลอดช่องนะคะ ตอนนี้สั่งไปแล้วนะคะ เดี๋ยวก็คงจะมาอีกสักพักนะคะ ซึ่งมากินอยู่ที่ Blue Area นะคะ มาสักไกลเลยนะ ข้าวเย็นก็ยังไม่ได้กินนะคะ หิ้วท้องมากินไอติมนะคะ แล้วก็สั่งอะไรอีกอย่างหนึ่งไม่รู้นะคะ โอ้ยนะคะ บอกไว้เขากล่องน้ำกับบอนะคะ <laughs> หงุดหลาย และนี่ก็คือที่ที่เรามากินนะคะ เฟสโก้ มันเฟสโก้พิซซ่านี่ มันขายพิซซ่าไม่ใช่เหรอ
Fresco pizza, yes.
พิซซ่า also have
Fresco sweets, pizza.
มันมีทุกอย่างนะ มันไม่ได้มีแค่ของหวานนะคะ มันมีขายพวกอาหารฟาสต์ฟู้ดอะไรนี้ด้วยประมาณนี้แหละนะคะ ซึ่ง โอ้ยกระสรรหานะคะ เห็นเขาเจ้าอันโปรโมทในเพจในหยังกับส่วนเฮามานะคะหงึดหลาย <laughs> นี่ก็คือที่เราสั่งมานะ this one Gulfa Faluda
Fruity ice cream.
fruity ice cream
Hmm.
then and this one
Dahi bhalle.
Sunday Bali เนี่ยทุกคน มันก็จะมีเหมือนลอดช่องอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็มีไอศกรีมนะคะ ก็อร่อยนะคะ ไม่หวานมาก ตอนแรกขวัญนึกว่ามันจะหวานนะคะ ก็โอเคอยู่นะคะ รสชาติ มันมองไม่ชัด อร่อยอยู่นะคะ เหมือนเส้นขนมจีนนะ <coughs> อยู่ไม่ครึ่งอ่ะ กินบ่เงยหน้าเงยตาเลย <laughs> กินอย่างเดียว
Is it nice?
Yes,
Hmm?
nice.
Try this one. Hmm?
สั่งมากินอีกแก้วหนึ่งอันนี้เป็นของขวัญไปแล้ว <laughs> แล้วของสามีก็อีกแก้วหนึ่งนะคะ กินหมดเร็วมากอ่ะขวัญเพิ่งกินได้ครึ่งเดียวนางกินไปครึ่งแก้วแล้วเพิ่งสั่งมาเมื่อกี้นะ สงสัยหิวอ่ะ <laughs> หิวข้าวนะคะ กินบ่เงยหน้าเงยตานะก้มกินอย่างเดียว <laughs> ไม่ได้ถ่ายรูปหรอก กินก่อนละ <laughs> นะพี่น้องจ้า ยกซดละพี่น้อง <laughs> แซ่บหลาย ดูดไม่ได้แล้วอะ เครื่องมันมากรองอยู่ที่ก้นน่ะ เครื่องมันอะ ดูดิ เต็มเลยค่ะทุกคน ดูเครื่องมันที่ก้นอะ เครื่องแบบแน่นมากจริงๆ
Take it.
350 350 รูปีนะคะ แก้วนี้ คือแบบ บ้านเรากี่บาทอะ ประมาณ 45 บาทไหมอะ แต่เครื่องแน่นมากเลยนะ ใส่หลายอย่างมากอะทุกคน เครื่องแน่นมาก
No.
ดูขวัญจะตักเครื่องมันขึ้นมาให้ดูนะ โอ้ คนนี้เครื่องมันทั้งนั้นเลยนะ ดูดิ คือแบบ <laughs> มองเอา
No.
อิ่มว่าสั่น เบิ่งเด้อกลับไปหอดเฮียนขอยก็สิกินตำบักหุ่งคือเก่า เชื่อไหมว่า ขวัญน่ะกินไม่แล้วหรอก กลับบ้านไปต้องได้ทำอะไรสักอย่างกินอ่ะ
You will finish here and just move.
ไปแล้วนะพี่น้องบัดตอนนี้ กินเสร็จก็จะไปที่ไหน ต่อ
ये लें, ये ले लें.
Listen tempat orang Haiso yun sih kak.
Yes. This is blue area.
เอ้ยไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวขวัญจะไปแวะที่ Commercial Market เนาะ เดี๋ยวขวัญจะไปซื้อของสักนิดนึงนะคะ ไหนๆก็ออกมานอกบ้านแล้วนะคะ ก่อนจะกลับเข้าบ้านก็เดี๋ยวซื้อของก่อนนะคะ ขวัญจะไปซื้อบอกเลยแล้วกันเนาะ ขวัญจะไปซื้อกระถางสักใบหนึ่งนะคะ เอาไปเปลี่ยนกระถางต้นมะเขือเนาะ แล้วก็ขวัญจะไปดูกางเกงขายาวสีดำแล้วก็ผ้าคลุมสีดำนะคะ ซึ่งมันก็เข้าได้กับทุกชุดเนาะ แล้วก็อะไรอีกนะ ขวัญจะไปดูถุงเท้าสีดำด้วย ถุงเท้าบางๆสีดำใส่กับรองเท้าเนาะ เพราะว่าขวัญมีแต่คู่หนาๆ แล้วคือแบบมันหนาเกินอ่ะ เวลาใส่กับรองเท้า เพราะว่ารองเท้าขวัญใส่เบอร์38 39ใช่ไหม แล้วทีนี้ก็คือมันจะรัดน่ะ เวลาใส่ถุงเท้าเข้าไปแล้วมันจะแบบเกินเบอร์ <laughs> อะไรเงี้ย ก็เลยต้องใส่แบบบางๆอะไรเงี้ย พอมันปิดเท้าได้อะไม่มองไม่เห็นเท้านะคะ แล้วก็อะไรอีกนะอันนึง จำไม่ได้แล้ว <laughs> ประมาณนี้แหละทุกคนค่ะมีอยู่ประมาณ 2-3 อย่าง3 อย่าง 4 อย่างนี่แหละนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Commercial Market นะคะ ทุกคนตอนนี้ขวัญมาถึงตลาดแล้วนะ <laughs> คือแบบของมันไม่ได้เยอะเหมือนวันเสาร์อาทิตย์เนาะแต่วันเสาร์อาทิตย์ของจะเยอะกว่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวขวัญไปดูร้านโน้น เมื่อกี้ถามกางเกง750นะคะ แต่ขวัญซื้อก่อนหน้านี้ตัวละ500รูปีนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกร้านหนึ่งนะคะ ว่าจะราคาเท่าไหร่เนาะ
जी कर
นี่นะคะถุงเท้าที่
700 है जी। दो जोड़े बहुत।
<laughs> ขวัญหาอยู่นะคะ แล้วก็ได้แล้วนะกางเกงสีดำนะคะ แล้วก็มีหลายสีมากเลยทุกคนขวัญจะชอบใส่เชฟนี้แหละ มันก็เวลาใส่มันก็จะแบบว่าเหมือนขากระบอกนะคะ เอวสูงขากระบอกนะคะ แต่เป็นผ้าเหมือนผ้าคอตตอนเนาะผ้านิ่มๆนะคะ ใส่ดีเนาะ ทุกคนค่ะได้มาแล้วนะคะ กางเกงกับถุงเท้านะคะ แล้วก็ขวัญจะมาเดินดูซอยนี้นะคะ เพราะว่าเป็นซอยที่ แม่ย่าชอบเดินนะคะ ซอยนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าขวัญจะได้ผ้าคลุมสีดำหรือเปล่า แต่ที่ใส่เนี่ยก็สีดำแหละ แต่ว่าอยากให้มันมีแบบ ลวดลายสักหน่อยนึงอะไรอย่างนี้นะคะ ไปค่ะเราไปดูกัน ถังมาแล้วนะคะ นี่ <laughs> ถังขยะใบเบ้อเร่อเลยนะคะ ทุกคนมันไม่มีแบบเก่าอ่ะ มันมีแต่แบบนี้นะคะ ก็เลยแบบเอาสีเขียวเนาะมันจะได้ดูแบบว่า ไม่ร้อนตานะคะ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยน ใส่ต้นมะเขือนะคะ ทุกคนเสื้อผ้าตรงนี้เยอะมากเลย แล้วก็ สวยๆเต็มไปหมดเลยนะคะ ไหนดูร้านนี้สิพอได้ไหมเนี่ย สามีบอกอย่าเอาแบบว่า ไม่มีลายมันเพลนไปอ่ะ ทุกคนอยากได้แบบลายๆโอ้ยนี่ก็ลายหัวกะโหลกผู้ใดสิไปกาใส่ ไหนดู ลายแบบไหนเนี่ย สีดำแบบลายๆมันช่างหายากเหลือเกิน แต่ว่าร้านนั้นมีนะคะ ร้านที่ขวัญเคยซื้อประจำก็คือแบบ750ค่าคุ้มขึ้นราคานะคะ แต่ว่ามันก็ คุณภาพมันก็โอเคแหละนะคะ คุณภาพผ้ามันดีกว่ากันเนาะ เดี๋ยวขวัญจะดูนะคะว่าจะได้อันไหนเนาะทุกคนขวัญได้ผ้าคลุมแล้วนะ ได้ผ้าแบบนี้นะคะ ผ้าแบบนี้ไม่ลื่นนะคะ เวลาเราใส่นี่ก็คือแบบติดกับ ลูกหมวกได้ดีมากเลยนะคะ ขวัญสอยสีดำไปนะคะ แล้วก็อะไรนะ สีดำแล้วก็สีเขียวแบบเขียวมิ้นท์นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็สวยอ่ะ ดูดิ สวยสีแดงก็สวยอ่ะทุกคน550รูปีนะคะอันนี้ คือเอาจริงนะคะว่าขวัญก็คือแบบ ไปเดินดูจนรอบนะคะ แต่ร้านนี้ก็คือคุณภาพดีที่สุดแล้วนะคะ ผ้าดีอยู่นะอันนี้นะไม่ใช่ผ้าลายสวยขวัญบอกลายมันแบบธรรมดาเรียบๆแต่คือแบบดูดีอ่ะคิดดูว่าคอลเลกชันอ่ะพอหมดไปแล้วมันก็หมดไปเลยนะคะมีรอบเดียวจริงๆพอรอบใหม่มาใช่ไหมมันก็จะมีคอลเลกชันใหม่มาเรื่อยๆนะคะจริงๆอ่ะขวัญอ่ะมาครั้งที่แล้วไม่ใช่แบบนี้นะคะคืออีกแบบหนึ่งไปเลยนะคะอันนี้ก็คือคอลเลกชันใหม่ที่มาเหมือนกันนะคะเนี่ยใช่หมดเลยนะคะไปถึงตรงโน้นเลยนะคะ คือแบบเป็นคอลเลกชันใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะขวัญในที่สุดก็ได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไงสิ้นเดือนของก็คงจะมาดูอีกนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะเพราะว่ามันมีชุดที่แบบว่าซื้อมาแล้วมันยังไม่มีผ้าคลุมนะคะเดี๋ยวขวัญจะมาดูอีกถ้ามันยังเหลือให้ไอ้นี่อีกนะเพราะมันมีหลายแบบมากเลยทุกคนเนี่ยมีหลายแบบมากเลยนะคะ มีหลายแบบให้เลือกนะไปถึงโน้นอันนี้ก็คือเฉพาะตรงนี้นะคะผ้าโอเคอยู่นะคะใส่แล้วไม่ร้อนนะคะใส่หน้าหนาวก็ได้นะคะในที่สุดก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็จะกลับแล้วนะคะ <laughs> นะทุกคนค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้คือแบบมาแบบสั้นๆเนาะผ่านไปกินไอศครีมนะคะกุลฟาไอศครีมนะคะที่เขาเรียกกัน นั่นแหละใช่ไหมกุลฟาไอศครีมนะคะแล้วก็ผ่านแวะมา Commercial Market นะคะแล้วก็ตอนนี้จะกลับแล้วถ้าเพื่อนๆเข้ามาชมคลิปวิดีโอจบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะกลับบ้านก่อนนะดึกแล้วง่วงนอน